ขบวนรถแห่พาเหรดฉลองแชมป์ถือเป็นของคู่กันกับบรรยากาศท้ายฤดูกาลครับยิ่งปีนี้หลายทีมหลายสโมสรตบเท้าแบ่ง trophy กันสนุกไม่ซ้ำหน้าอย่างในอังกฤษลิเวอร์พูลกดแชมป์ลีกนิวคาสเซิลได้ลีกคัพคริสตัลพาเลซคว้า เอฟ เอ ถ้วยเก่าแก่ไปครองส่วนบอลยุโรปทั้งยูโรป้าทั้งคอนเฟอเรนซ์ก็ได้สองทีมลอนดอนอย่างสเปอร์และเชลซีแบ่งกันคนละถ้วยเมื่อความสำเร็จกลายเป็นเค้กก้อนใหญ่ที่ถูกตัดแบ่งกระจายกันอย่างทั่วถึงบรรยากาศแห่งความสุขการฉลองกันแบบสุดเหวี่ยงของนักเตะและแฟนบอลจึงเป็นภาพความประทับใจบทสรุปสุดชื่นมื่นที่นานๆจะเกิดขึ้นสักครั้งครับเอาล่ะท่ามกลางพาเหรดฉลองแชมป์คับคั่งไปทั่วอังกฤษไทม์ไลน์เดียวกันตัดภาพไปที่เมืองบีโก้แคว้นกาลิเซียประเทศสเปนเรื่องของเรื่องคือที่นั่นเพิ่งจะมีขบวนรถแห่สีฟ้าของเซลตาบิโก้ขับวนรอบเมืองก่อนจะหยุดฉลองกับแฟนบอลราว สองหมื่นห้าพัน ชีวิตอย่างสนุกสนานทำเอาบรรยากาศเมืองบีโก้กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาในรอบหลายปี คำถามคือแล้วเซลตาบิโก้คว้าแชมป์ประสบความสำเร็จอะไรกันล่ะทำไมพวกเขาถึงมีขบวนพาเหรดแบบนี้ในเมื่อถ้วยในประเทศอย่างโคปาเดเรตกรอบตั้งแต่ไก่โฮ บอลยุโรปก็ไม่ได้เล่นส่วนลาลีกาก็จบอันดับเจ็ดไม่ได้เข้าใกล้ถ้วยแชมป์เลยสักนิดพูดง่ายๆคือเซลตาบิโก้ปิดฉากฤดูกาลแบบมือเปล่าแน่นอนวันนี้ไม่ใช่ขบวนแห่ถ้วยแชมป์ไม่ใช่พาเหรดฉลอง trophy ทว่าสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือการคว้าตั๋วบอลยุโรปไปเล่นถ้วยยูโรป้าฤดูกาลหน้าในฐานะทีมจบอันดับเจ็ดและนั่นล่ะคือความสำเร็จที่เซลตาบิโก้ขึ้นรถแห่เปิดประทุนฉลองกันรอบเมืองใช่ครับคุณฟังไม่ผิดเซลตาบิโก้จัดพาเหรดสุดยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองโควต้ายูโรป้าได้ยินแบบนี้หลายคนอาจหัวเราะกดขำให้รถแห่เซลตาบิโก้ปกติเขามีแต่จะฉลองแชมป์ฉลองความสำเร็จแต่นี่ลงทุนขึ้นรถแห่เพราะโควต้าถ้วยรองยุโรปดูบอลมาหลายปีไม่เคยเห็นทีมไหนกล้าทำอะไรแบบนี้อย่างไรก็ตามเซลตาบิโก้ไม่ได้คิดงั้นสำหรับทีมเล็กๆไม่เคยมี trophy ถ้วยแชมป์ประดับตู้โชว์ก่อตั้งสโมสรตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสาม หรือ หนึ่งร้อยสอง ปีก่อนยังไม่เคยสัมผัสแชมป์ระดับเมเจอร์สักรายการความสำเร็จสูงสุดที่ทำได้คือการคว้าแชมป์ดิวิชั่นสองพร้อมตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดและนั่นก็ผ่านมา สามสิบสาม ปีละเรียกว่าชีวิตส่วนใหญ่วนเวียนสลับขึ้นลงลาลีกาเซกุนดาตัดภาพมาปัจจุบันเซลตาบิโก้มีสถานะเป็นทีมกลางตารางเอาตัวรอดบนลีกสูงสุดมา สิบสาม ฤดูกาลไม่ตกชั้นแต่ก็ไม่เคยไปถึงแชมป์แฟนบอลเชียร์กันแบบรู้ตอนจบล่วงหน้าแต่ก็ยังเข้ามาให้กำลังใจทีมรักทุกสัปดาห์ไม่เคยขาดเรื่องสนุกคือเกมไหนล้มยักษ์หัวตารางได้นี่สนามแทบแตกส่วนความระทึกทำหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะมักเกิดขึ้นในฤดูกาลหนีตายรอดตกชั้นเป้าหมายหลักๆของสโมสรจึงไม่ใช่ถ้วยแชมป์ความสำเร็จแต่เป็นการเอาตัวให้รอดในแต่ละปีก็โอเคแล้ว สลับไปบอลยุโรปครั้งสุดท้ายที่พวกเขามีส่วนร่วมต้องย้อนกลับไปซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ปีนั้นเซลตาบิโก้ได้โอกาสลงเล่นถ้วยยูโรป้าแถมเข้ารอบลึกไปถึงด่านตัดเชือกทว่าดิโอเลวิกอสพลาดท่าปลาชัยให้แมนยูไนเต็ดตกรอบไปอย่างน่าเสียดายประเด็นคือจากวันนั้นถึงวันนี้ช่วงเวลาผ่านมาแปดปีเซลตาบิโก้ก็ไม่เคยได้กลับไปเล่นบอลยุโรปอีกเลยครับอย่างที่บอกนั่นแหละสถานะปัจจุบันของเซลตาบิโก้คือทีมกลางตารางเต็มตัวไม่ถึงกับตกชั้นไม่ดีพอจะคว้าแชมป์เช่นเดียวกับโควต้าบอลยุโรปที่ห่างหายมาเกือบทศวรรษอย่างไรก็ตามฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ดูเหมือนบรรยากาศที่คิดถึงจะหวนกลับมาอีกครั้งแม้จะเริ่มต้นไม่ดีอันดับหล่นไปเลขสองหลักเกือบทั้งซีซั่นนึกภาพ week ยี่สิบห้า ยังรั้งที่ สิบสี่ แทบไม่มีอะไรให้แฟนบอลได้ลุ้นหากแต่ช่วง สิบ เกมโค้งสุดท้ายเซลตาบิโก้เร่งเครื่องเก็บแต้มรัวๆก่อนจะพุ่งทะยานขึ้นมาจบอันดับเจ็ดพร้อมปิดซีซั่นด้วยการคว้าตั๋วยูโรป้าได้ไปเล่นบอลยุโรปในรอบแปดปีเต็มโมเมนต์ต่อจากนั้นก็อย่างที่เห็นครับไม่กี่วันหลังลาลีกาปิดฉากรูดม่านเซลตาบิโก้จัดขบวนพาเหรดรถแห่เปิดประทุนให้นักเตะแฟนบอลได้ร่วมฉลองโควต้าบอลยุโรปกันอย่างชื่นมื่นควันสีฟ้าฟุ้งกระจายไปทั่วเมืองบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความคึกคักไม่ต้องมีถ้วยแชมป์ในขบวนแห่ไม่มีช็อตนักเตะชู trophy เล่นกับแฟนบอลจะมีก็เพียงประโยคสั้นๆกลับสู่ยุโรปติดข้างรถบัสเปิดประทุนแค่นั้นก็มากพอให้ผู้คนแชร์ความสุขร่วมกันทั้งเมืองละว่าไปแล้วความสุขของคนเราไม่เท่ากันจริงๆนะบางคนอาจมองเป็นเรื่องเล็กไม่ได้พิเศษสำคัญอะไรยิ่งบางทีมการได้ไปแค่ยูโรป้าถือเป็นความล้มเหลวน่าผิดหวังด้วยซ้ำขณะที่อีกไม่น้อยเถียงกันไม่จบว่าถ้วยนั้นยิ่งใหญ่กว่า trophy นี้ trophy นี้ศักดิ์สิทธิ์กว่าถ้วยนั้นขิงกันไปมาอยู่นั่นว่า trophy นี้ควรแห่อีกถ้วยไม่ควรแห่หากแต่กับทีมเล็กอย่างเซลตาบิโก้เรื่องพวกนั้นไม่ใช่สาระสำคัญเลยครับสำหรับดิโอเลวิกอสการได้ไปเล่นบอลยุโรปไม่ต้องถึงถ้วยหูใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกขอแค่ได้ไปยูโรป้า trophy รองก็ถือเป็นฉากจบสวยงามและยิ่งใหญ่ของพวกเขาแล้วเรื่องราวของเซลตาบิโก้บอกเราอย่างหนึ่งว่าการรู้จักยินดีมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆก็ไม่ใช่เรื่องแย่ซะหน่อยที่สำคัญทำแล้วมีความสุขทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อนก็ทำไปเถอะอย่าไปคิดอะไรมากนึกภาพได้ไปยูโรป้าพวกเขายังดีใจกันขนาดนี้วันหนึ่งทีมปลดล็อกคว้าแชมป์สักรายการนี่คงมีฉลองกันเจ็ดวันเจ็ดคืนแน่ก็อย่างที่บอกเลยครับความสุขคนเราอาจไม่เท่ากันแต่บราวนี่และคุกกี้ The Moment รับรองว่าอร่อยเหมือนกันทุกกระปุกเพราะนี่คือขนมที่ The Moment ตั้งใจทำไม่แพ้คอนเทนต์ถ้าสนใจไปตามวาร์ปที่ผมปักไว้ด้านล่างยังไงรอรับทุกออเดอร์นะครับ